งานเต็มหน้าอกที่ดีลกับลูกค้าไว้ให้จบในรอบเดียวนะ สวัสดีครับ อีกหนึ่งชิ้นงานจากร้าน Fotattoo นะครับ วันนี้มีงานสักนะครับ เป็นงานเต็มหน้าอกเกี่ยวกับหน้ากากฮันย่าแล้วก็หน้ากากโอนินั่นเองนะครับ เป็นความเชื่อของทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ หลากหลายความเชื่อแล้วแต่ภูมิภาค ความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องรางนะครับ ปกป้องสิ่งชั่วร้ายนะครับ เทพพิทักษ์ครับ นั่นเป็นความเชื่อในนิตยสารนะครับ ที่ผมได้ไปดูเกี่ยวกับหน้ากากโอนิกับหน้ากากฮันย่าสำหรับภาพลายสักภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่ลูกค้านำแบบมา แล้วก็ผมได้มาปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะครับผมความสมมาตรของหน้ากากใหม่ให้เข้ากับสรีระของลูกค้าใหม่นั่นเองนะครับ งานนี้ก็เป็นงานที่ใช้ยาชาไป 2 หลอดนะครับ แล้วก็ยาชาเนี่ยทำงานแค่ 1 ชั่วโมงแรกนะครับดีลกับลูกค้าไว้งานนี้จะเดินเส้นพร้อมลงเงาไปด้วยเลยนั่นเอง อันนี้ผมใช้เป็นเข็มเบอร์ 9 RL นะครับ ส่วนลงสีเนี่ยใช้เป็นเบอร์ 17 CM นะครับ เข็มโค้งลงสี ส่วนสีที่ใช้วันนี้ผมไล่เป็น dynamic นะผสมกับน้ำยา mix สีนะฮะเจือจางให้มันดูเบาบางสำหรับโทนที่เราจะเล่นเบาบางนั่นเอง ตรงสีผมนะครับที่จะเน้นเป็นสีดำเพราะว่าเป็นผมของงานหน้ากากนะครับจุดนี้จะเจ็บมากแต่ว่าลูกค้าเนี่ยกัดฟันและอดทนเก่งสุดๆเลยนะครับอดทนจนเกือบจะเสร็จนะจริงๆงานนี้ทำงานไปเกือบเสร็จแล้วประมาณ 98% จะมีบางจุดที่ยังไม่ได้เก็บไปจะมีตรงคิ้วนะครับแล้วก็ตรงปากที่ไม่ได้ปัดเงานั่นเองนะครับแต่ก็ถือว่า 98% ถ้ามีโอกาสรอบหน้าก็สามารถมาต่อเติมได้นั่นเอง ประมาณนี้สำหรับงานสักชิ้นนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ตั้งใจสุดๆเลยนะครับใครที่ชื่นชอบงานสักนะสามารถติดต่อทักสอบถามพูดคุยราคาได้นั่นเองนะครับ